ท่านประธานคะกฤษชีวธรรมนนท์ เกิดมาด้วยเพศหญิงนะคะ วันนี้ขอพูดเลยว่า กฤษเนี่ย ใช้ชีวิต เหมือนเด็กผู้ชาย มาตลอดตั้งแต่เด็ก มีความรู้สึก ชอบและรัก เพศหญิงมาตั้งแต่เด็ก ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคหรือเปล่า แต่ก็ใช้ชีวิต แบบนี้ มาเป็นปกติจนกระทั่งวันนี้อายุ สี่สิบหก ปีแล้ว นะคะท่านท่านประธานกฤษภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นชาย แต่อย่างใดนะคะ แต่ เวลาที่ เราไปติดต่อ ราชการ หรือ เวลาที่เราแนะนำตัวเราเองนะคะ จะต้องมี การหันกลับมามองทุกครั้ง และ มี ความไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ ตกลงเราผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่เพราะเมื่ออ่าน ในใบสมัครข้าราชการเองหรือเอกสารข้าราชการต่างๆเนี่ย คำนำหน้าขึ้นด้วย นางสาว ก็จะมีเสียงซุบซิบนินทา ตามหลังมาเสมอ นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรมากมายแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจ และบางครั้ง ตอนที่เรายังไม่ได้คุยกับใครเนี่ย ทุกคนก็ยังจะ ไม่ได้มองถึงข้อบกพร่องตอนนี้พอเราเริ่มเอ่ยพูดคุยและลงท้ายด้วยค่ะ สิ่งที่ตามมา ก็คืออคติของผู้ที่พูดคุยกับเรา และมักจะมีคำนินทาตามหลังเสมอว่า ไอ้ทอมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ซึ่งเป็นคำพูดที่ ค่อนข้างจะทำร้ายจิตใจกัน ผู้ใหญ่บางท่านที่เป็นหัวอนุรักษ์โบราณ บางครั้งถึงกับ มีการนินทาลับหลังว่าเออ ไม่อยากจะไปคุยกับไอ้ทอมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ซึ่งบางทีเนี่ยงานที่เราไปติดต่อเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ กับสังคม ซะส่วนมากแต่ กลับโดนเหยียดด้วย อัตลักษณ์ทางเพศของเรา นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่กฤษ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้อยากจะสะท้อนให้กับสภาแห่งนี้ได้รับฟัง นะคะ มาพูดถึง ความเป็นห่วงของเพื่อนสมาชิกนะคะเกี่ยวกับเรื่องราชทัณฑ์ นะคะ จากที่กิจเข้าไปสัมผัสเนี่ย ในราชทัณฑ์เนี่ยเมื่อมีการรับนักโทษเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีปัจจุบันเนี้ยก็จะมีการแบ่งการกักตัวตามเพศสภาพอยู่แล้วไม่ได้เป็นปัญหาใดๆถึงแม้เราจะผ่านพรบนี้หรือไม่ก็ตาม นะคะ พูดถึงการบริการสาธารณสุขเอ่อการขอโทษค่ะการบริการสาธารณะเช่นห้องน้ำสาธารณะเป็นต้น หากมีการ ใช้ หรือออกแบบ ในแบบ Universal ก็ยิ่งจะเป็นการดีการประหยัดให้กับ งบประมาณของรัฐเพราะ ปัจจุบันนี้ในการแบ่งห้องน้ำชายหญิงเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็น ห้องน้ำในปั๊มหรือที่สาธารณะต่างๆเนี่ย ห้องน้ำชายเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่สกปรกมากเพราะบ่อยครั้งกฤษก็ เข้าไปใช้ห้องน้ำชายเหมือนกันเพราะว่าห้องน้ำหญิงเต็มจะสกปรกมากกว่าห้องน้ำหญิงมากแต่หากเรารวมห้องน้ำเป็นแบบ Universal Design เนี่ย ใช้ห้องน้ำร่วมกันงบประมาณในการทำความสะอาดเอ่ยงบประมาณในการก่อสร้างเอ่ย ในการเท่าเทียมในการใช้ห้องน้ำเนี่ย ก็จะทำให้รัฐเนี่ยประหยัด มากขึ้น และ เรื่องสุขภาพอนามัยก็จะดียิ่งขึ้นเพราะมีการ ดูแลอย่างทั่วถึง สำหรับ เรื่องนี้นะคะเรื่องความหลากหลายทางเพศเรื่องการยอมรับในสังคมต้องยอมรับว่า ในประเทศไทยนี้ ยังมีความคับแคบอยู่ในเรื่องแนวความคิด วันนี้กฤษมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณ สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ที่นำเรื่องนี้ขึ้นมาพูด เพื่อจะได้เป็น ประตูแห่ง เสรีภาพ และเพื่อจะได้เป็นการ เปิดทางแห่งความเท่าเทียมอย่างแท้จริง และจะได้ขจัดการเลือกปฏิบัติในเรื่องเพศ สักที ในวันนี้ เรื่องกฎหมายครอบครัว ที่ เพื่อนสมาชิกเป็นห่วงกฤษมองว่า ต่อไปหากกฎหมายสมรสเท่าเทียม ผ่าน มติและถูกบังคับใช้แล้วเนี่ยเรื่องปัญหาเรื่องการหย่าร้างที่ เพื่อนสมาชิกเป็นห่วงนั้น ก็จะหมดไป นะคะ ถึงแม้ว่า กฎหมายดังกล่าว จะยัง ไม่มีสภาพบังคับในความเป็นจริงที่เป็นอยู่ทุกวัน นี้นะคะ เรื่องปัญหาเรื่องทรัพย์สินของคู่สมรสเนี่ย ก็ ยังไม่น่าจะ โอเคไม่ทันละยังไงก็ขอให้ สภาแห่งนี้ช่วยรับหลักการพรบ นี้ ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ